สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะ ของพระอาจารย์แดงวัดไร่อ่ะ วัดไร่จังหวัดปัตตานีนะฮะอาจารย์แดงวัดไร่นี่ก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคใต้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญ หมื่น เหรียญเลื่อนนะเหรียญเลื่อนหมื่นยันรุ่นกฐินปีห้าหนึ่งลังกาสุกะ ให้ดูเหรียญข้างหน้านะสวยงามมากนะ อันนี้ข้างล่างเป็นนมะพะทะข้างบนเป็นคาถาพระศิวลีณชาลิติ ก็ เน้นทาง เมตตามหาลาภ ข้างหลังก็เป็น หลวงพ่อพุ่ม วัดไร่นะฮะ เลื่อนหมื่นยันอาจารย์แดงลังกาสุกะ ปี ห้าสิบเอ็ดนะฮะ นี่ข้างบนก็เขียนว่ามั่งมีสีสุ นะโม นะโมพุทธายะ แล้วก็มีโค้ดนะฮะให้ดู ให้ดู ต่อโค้ดนะต่อเด็ก แล้วก็มีตาเนี่ยแล้วตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลขสามห้าสี่นะฮะ เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่ พุทธคุณดีนะฮะ แล้วก็เหรียญสวยงามมาก ก็ได้มาพร้อมซองนะฮะ ให้ดูซอง <laughs> เหรียญเลื่อนหมื่นยันกฐินห้าหนึ่งลังกาสุกะ หลวงอาจารย์แดงวัดไร่ จังหวัดปัตตานีนะฮะ ก็เหรียญหลวงปู่ทวดอ่าของ อาจารย์แดงรุ่นนี้รุ่น เลื่อน หมื่นยันลังกาสุกะนะครับ ก็เหรียญนี้เป็น เนื้อ อ่าน่าจะเป็นทองแดงนะฮะ กระไหลทองสวยงามมากเลยฮะ ดูข้างนอกนี่เหมือนเหมือนทองคำเลยฮะ <laughs> สวยงามจริงนะครับ ก็หลวงพ่อแดงวัดไร่ อาจารย์แดงวัดไร่นะเรียกอาจารย์แดงแล้วกัน ก็ผมเคยทำคลิป เจ้าสัวนะฮะ พิมพ์เจ้าสัวของท่านมานะ เจ้าสัวนั้นก็ใช้ดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ หาเงินหาทองเก่ง อันนี้ก็เป็น เหรียญหลวงปู่ทวด เป็นเลื่อนเหรียญเลื่อนนะครับของอาจารย์แดงนะถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ว่าเหนียวสุดแล้วก็เรื่อง ทำหากินโชคลาภนี่ก็ ดีสุดนะ ก็มานำเสนอนะครับเหรียญนี้ก็มี จำหน่ายได้เป็น ยังเป็นหลักหลักร้อยนะฮะ ร้อยห้าร้อยห้าร้อยอัพนะฮะ สามสี่ร้อยขึ้นไปนะห้าร้อยอัพขึ้นนะอ่า เนี่ยเหรียญเนี่ยอีกหน่อยมีอนาคตครับเพราะเหรียญสวยงาม เหรียญ ของหลวงพ่อแดงรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญ ก็เรียกลังกาสุกะนะฮะ เพราะว่าหลวงพ่อแดงท่าน ชอบชื่อนี้มากอะลังกาสุกะ เป็นชื่อ เป็นชื่อทางภาคใต้นะครับ ก็เหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้ก็มีลักษณะสวยงามนะฮะ ให้ดู ด้านหน้านะฮะ ไม่มีรูเจาะนะฮะ ที่เคยเมื่อกี้ให้ดู ถุง ถุงของพระนะที่ใส่พระ ผมก็ได้มาประมาณสามองค์นะ ก็สามารถแบ่งปันได้นะฮะ เหรียญนี้ก็หลัก ขึ้นห้าร้อยอัพนะ ห้าร้อยอัพ แล้วแต่ความพอใจนะครับ ก็ยังพอหาเช่าบูชาได้นะครับยังน่าน่าจะยังมี ผมมีอยู่สามเหรียญ อันนี้มานำเสนอให้เป็นทางเลือกในการศึกษาสะสมนะ ใครที่ชอบหลวงปู่ทวดนะฮะแล้วก็อาจารย์แดงนะ ก็เหรียญนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะเหรียญเลื่อนหมื่นยันนะ ลังกาสุกะ นี่ เลื่อนหมื่นยันอาจารย์แดงลังกาสุกะปีห้าหนึ่ง ข้างหลังก็เป็นหลวงพ่อพุ่มวัดไร่นะฮะมั่งมีสีสุขนะฮะ มีต่อโค้ดอ่าอันนี้เป็นเลข สามห้าสี่ สุดยอดนะครับ ดูสภาพเหรียญสวยงามมาก ก็มาแบ่งปันความรู้กันแค่นี้นะครับ เผื่อใครเจอหลุดมา ส่วนมากเขาจะเล่นกันทางภาคใต้นะครับไม่ค่อยหลุดมาทางกรุงเทพ อันนี้ผมก็ได้มาแบบกับเพื่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ